Lifestyle by Tatikul สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ร้านค้าต่างๆ จัดแคมเปญส่งเสริมการขายทำการลดราคาสินค้า ด้วยอิทธิฤทธิ์ของแคมเปญ เก้าจุดเก้า จึงทำให้ดิฉันต้องมาที่ Central Festival นะคะ เพื่อดูว่าเขามีการลดราคาสินค้าอะไรบ้าง แต่ก่อนจะเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ ขอแวะร้านอาหารโปรด คือร้านหวานละมุนนะคะ เหตุผลที่เลือกทานร้านหวานละมุนนะคะ ขนมอร่อยค่ะ โดยเฉพาะขนมไทยที่หาทานได้ยากแล้วในปัจจุบัน แล้วก็อาหารรสชาติดี ความสะอาด ร้านก็มีสไตล์ที่นั่งแล้วรู้สึกเหมือน อาอยู่ในบ้านนะคะ อบอุ่นดีค่ะ ดูสิคะว่าเมนูน่ารักมากเลย แล้วก็วันนี้เราจะสั่งอาหารจานเดียวกันนะคะ
เมนูที่ดิฉันเลือกในวันนี้เป็นกากหมูกรอบคลุกข้าว กับปลาแซลมอนทอดนะคะ
อีกเมนูหนึ่งก็เป็นปูนิ่มทอดกรอบราดน้ำผัดกะเพรานะคะ ภายในร้านบรรยากาศวันนี้ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ เพราะว่าเขาทานกันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเที่ยงกันนะคะ ดิฉันมาตอนบ่ายโมงค่ะ อาหารจานแรกมาแล้วค่ะ
ปูนิ่มทอดกรอบราดผัดกะเพราค่ะ ดูจากสีสันดูน่าทานมากเลยนะคะ ราดน้ำผัดกะเพราไปอีก หอมกลิ่นผัดกะเพรามากเลยค่ะ
ชอบเป็ดก็เป็น
อีกเมนูตามมาแล้วค่ะ ข้าวผัดกากหมูกับปลาแซลมอนทอดนะคะ หอมทั้งกากหมู หอมทั้งปลาแซลมอนเลยค่ะ
มันมีวิดีโอ
เราจะเริ่มทานกันแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค นี้เราลองมาดูอีกจานหนึ่งนะคะ
ก่อนอื่นมะนาวนะคะ
อ่าเริ่มจากการบีบมะนาวก่อนค่ะ แล้วก็คลุกนิดหน่อยกับกากหมูนะคะ แล้วก็ทานกับปลาแซลมอนทอดโอ้ย
มีกากหมู
แค่กลิ่นก็หอมแล้วค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่มันเขากี่ตัวไม่รู้
อืม
เหมือนเยอะอยู่กิโลกิโล
เหมือนให้เยอะเนาะ
อืมเขากลัวมันให้ปูน้อยเขาก็เลยสั่งไข่มาด้วย
อืม
หลังจากทานอาหารคาวแล้วเราลองมาตามด้วยขนมหวานนะคะ ซึ่งหอมละมุนมีชื่อเสียงในเรื่องขนมไทยอย่างมาก ที่ท่านเห็นนี่คือขนมชั้นนะคะ รสชาติหวานนิดๆค่ะ และขนมที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ในร้านนี้คือขนมเปียกปูนอ่อนกะทิสดค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมกลิ่นงาด้วยค่ะ ขนมที่นี่เป็นขนมที่หวานละมุนจริงๆค่ะ ถ้าท่านมีโอกาสอย่าลืมแวะไปทานอาหารและก็ขนมไทยอร่อยๆที่
นุ่มมาก ละลายในปาก
ร้านหอมละมุนนะคะ
แต่ไม่ละลายในมือ
สมกับสโลแกนของร้านที่บอกว่าเติมช่วงเวลาหวานกับหวานละมุน
ทานไปยังไม่รู้เลยนะคะว่าขนมอะไร
เจอกันที่หวานละมุนเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Lifestyle by Tatikul สวัสดีค่ะ